ทำแฟรนไชส์แล้วไม่ต้องเข้าร้านจริงหรอ อันนี้วินตอบเลยนะว่าไม่จริง คือหลายคนคิดว่าอยากซื้อแฟรนไชส์เพราะว่าเขามีระบบบริหารจัดการให้แล้ว เขาทำสำเร็จมาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเข้าร้านก็ได้ แต่อันนี้จากประสบการณ์เลยนะ วินทำธุรกิจนี้มาเข้าปีที่ 7 แล้ว เป็นแฟรนไชส์เหมือนกัน แล้วเป็นแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ที่มีระบบหน้าบ้านหลังบ้านอย่างดีเลยนะทุกคน แต่ช่วงแรกอ่ะ1 ปีแรกถึง 4 ปีอ่ะ5 ปีอ่ะยังไงก็ต้องเข้า เพื่ออะไร เพื่อให้ระบบมันเป็นระบบ คือระบบมันมีอยู่แล้ว เราต้องเรียนรู้ระบบ เราต้องสร้างคนที่มาเข้าระบบอีกที หมายถึงลูกน้องเราหรือผู้ช่วยเราอ่ะให้อยู่ในระบบ เมื่อไหร่ที่มันเป็นระบบแล้วเราจะไปไหนก็ได้ เราสามารถตรวจสอบได้ว่าขายกาแฟไปแล้วกี่แก้ว ขายน้ำมันไปแล้วกี่ลิตร ถูกไหม ยอดเงินเนี่ยเป็นบัตรเครดิตเท่าไหร่ เป็นเงินสดเท่าไหร่ อันนี้คือเราวางทุกอย่างมันเป็นระบบแล้ว สามารถตรวจสอบได้น้ำมันในถังมีเท่าไหร่ น้ำมันที่ขายออกไปมีเท่าไหร่วันนี้ มีเด็กเข้างานกี่คน เพราะฉะนั้นช่วงแรกนะคะของการทำธุรกิจทุกธุรกิจ คุณต้องเข้าไปดู และเมื่อไหร่ที่มันเป็นระบบแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูก็ได้ มองภาพใหญ่มองแค่กลยุทธ์ แต่ทุกอย่างมันเป็นระบบ เด็กก็ทำงานของเด็ก ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง นี่คือการทำธุรกิจที่เราแบบไม่ต้องมานั่งทำตลอด ทำทุกอย่างให้มันเป็นระบบ